ต่อครับคันนี้ยันมา35แรง
ครับ ตัวนี้กำลังให้ช่างเขาเปลี่ยน ชุดกรองไฮดรอลิก เครื่องเกียร์ดีครับสีเดิมๆตัวนี้
อ๋อ
159,000ส่งฟรี300 โล
159,000
เล่มทะเบียนพร้อมตัวนี้
อุปกรณ์อะไรนะพี่ตัวนี้
ดันหน้ากับผานหลัง
ดันหน้ากับผ่านหลัง
นะครับ
พร้อมใช้งาน มีเล่มพร้อมนะครับ
159,000
159,000 พร้อมใช้งานเลย
ก็สี่ล้อกลาง
สี่ล้อกลางครับ
คันนี้เอา 80,000 54เครื่อง88แรง
80,000 บาท 88แรง
อาร์ติทำได้ครับ
สตาร์ทติดขับได้นะครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
เป็นหัวคัสซีนะครับ 80,000 บาท
ก็ตัวนี้ก็ NPR 115
NPR 115
อันนี้เอา120,000พอ หัวคัสซี
120,000 ครับ
เล่มพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อม เป็นหัวคัสซีนะครับคันนี้ นี่นะ 120,000 มีเครื่องเกียร์อยู่ครบครับ
เครื่อง115
ขับได้เลย
120,000 บาท
นี่ครับอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะ
ใช้แรง ตัวนี้เอา 20,000
อันนี้รถไถ20แรง
ตัวนี้เอา 15,000 เอาไปตามสภาพ
15,000
คูโบต้า
มันตาติดไหมเพจตัวนี้
ไม่แน่ใจครับพอดีลูกค้ามาตีเทิร์น ต้องเอาไปเช็คเอาครับ
อ๋ออันนี้รถลูกค้ามาตีเทิร์นครับ
ครับเอา 15,000
ขาย 15,000 นะ ยังไม่ได้ลองด้วยนะ อันนี้
ฟอร์ดสองเพลา
ฟอร์ด2เพลา
แต่ไม่มีแอร์ครับ
โอ้ตู้แอร์ด้วย
ตัวนี้46แรง
46แรงม้า คลัตช์หมด
ใช่
ขับได้นะครับ
ตอนนี้ทำไม่ได้ครับ
มันสตาร์ทติดไหมพี่
ตัด
สตาร์ทติด
เครื่องดีมาก
เครื่องดีมาก
ครับ
แต่ว่าคลัตช์หมด
ใช่ครับต้องเอาไปเช็คเอา
ขายสภาพนี้เลยนะไม่มีอุปกรณ์
ครับไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีอุปกรณ์นะครับ
แสนหนึ่ง
100,000 บาท ตามสภาพนะครับคันนี้
เกียร์ชัตเทิลด้วย
เกียร์ shuttle
ที่ผม
อ๋อฟอร์ดตู้เอ อ๋อนี่เกียร์ที่มัน
1 2 3 4อยู่นี่แล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อนี่ครับเกียร์หลัก1 2 3 4ฝั่งโน้นก็เดินหน้าถอยหลัง โอ้ฟอร์ดมีรถเล็กๆแบบนี้ด้วย
แสนเดียว
หาดูยากครับรถไทยฟอร์ด46แรงเนาะพี่ตัวนี้
ใช่ครับ
46แรง2เพลานะครับ
เอาตรง
100,000
100,000 บาท
ตู้แอร์ด้วย แต่แอร์น่าจะเสียแล้ว
แล้วก็ โฟล์คลิฟต์ตัวนี้เอา 80,000 2ตัน
โฟล์คลิฟต์
เครื่องดีเซล
2 ตัน 80,000 บาท
ครับ เกียร์ออโต้เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ โฟล์คลิฟต์ครับ
ใช้งานได้ปกติ ก็ตัวนี้
อันนี้แชมป์
แชมป์ YTO
ครับ
354 ตามสภาพ 80,000
80,000 บาท
เอา เครื่องดีตัวนี้
เครื่องสตาร์ทติดนะพี่
ติดครับ
เครื่องติดครับ ตามสภาพนี้ 80,000
ครับเป็นสองเพลา เครื่องสี่ล้อใช้งานปกติ
สองเพลาอ๋อ ขับเคลื่อน4 ล้อครับ ไม่มีอุปกรณ์นะพี่ตัวนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ 80,000 ครับ
อะไรมือสองก็มีเยอะครับ
นี่ครับอะไรเยอะแยะเลยนะถอดมีทุกที่เลย เดินผ่านตรงไหนก็เจอครับ มันต้องมาเดินดูนะพวกนี้
เมื่อวานนี้ลูกค้ามาเอาเพลาหน้า
อันนี้อะไรพี่คูโบต้าเหรอ
คูโบต้า L2605
อ๋อ L26 คันนี้เรืออะไร
หรืออะไรครับ
ไอ้คันหน้าไปแล้ว
ขาหน้าไปแล้วฝากระโปรงไปแล้ว
ฝากระโปรงก็ไปแล้ว มาแยกเอาได้ครับตัวนี้ ข้างหลังนี่เป็นโรงบิวนะครับโรงซ่อม ซื้อรถที่นี่แล้วก็ ให้ที่ร้านบิวให้เลยก็ได้นะครับราคาก็ตกลงกันนะ อันนี้
M7040
M7040
ตัวนี้ตัวรถกับใบดัน ตามสภาพ เอาอยู่ 320,000
320,000
ครับ
มีแต่ตัวรถกับใบดัน
แต่ถ้าว่าบิ้วใหม่ทั้งคัน เก็บสีเก็บรายละเอียดเก็บรั่วซึมเก็บอะไรก็ คิดไป 360,000
อ๋อถ้าตามสภาพนี้ 320,000ถ้าให้ที่ร้านบิวให้ก็เป็น 360,000
ครับตัวเครื่องดี
มีกระโปรงให้ไหมพี่ตัวนี้
นี่ครับ
มีฝากระโปรงอ๋อนี่ครับ
กำลังว่าจะรื้อทำ
อ๋อ ตามสภาพ 320,000
เล่นทะเบียนพร้อมตัวนี้
ถ้าพร้อมบิวก็เป็น 360,000นะครับคันนี้
นี่ก็
ขับได้เลย
กำลังรื้ออยู่หลายตัว
ดูครับ โรงซ่อมเขา
นี่ก็มีฟอร์ด
ฟอร์ด
ตัวนี้ เครื่อง T5
T5
ตัวนี้อยู่ ก็คือเก็บสีเก็บรายละเอียดทั้งหมด เก็บลวดซึม ตัวนี้อยู่ 250,000ด้านหน้าพันหลัง
250,000 250,000นะครับ ดันหน้าผ่านหลัง
ครับ
เก็บสีให้พี่ตัวนี้
เก็บสีใหม่ทั้งคันเลย
โอ้ทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับ
เก็บด้านหน้าให้ใหม่
นี่ก็กำลังเริ่มทำอยู่
ก็คือเก็บแน่นเก็บ บูทคันล้อหน้า
อ๋อเก็บบูทเก็บรั่วซึม
แล้วก็เก็บไฮดรอลิก ตอนนี้ฟิตเครื่องใหม่
ฟิตเครื่องให้ใหม่ด้วย
เครื่องฟิตใหม่เลย หม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่
หม้อน้ำใหม่
ครับ
โอ้โห 250,000นะ พร้อมบิวให้ใหม่ทั้งคัน
ต้องจองแล้ว
อันนี้ติดจอง อันนี้รถอะไรพี่
ตัวนี้นิวฮอลแลนด์ TD95
New Holland
ครับ
อ๋อ คันนี้ทำอะไรให้บ้างครับที่ติดจองเนี่ย
ตัวนี้ รออะไร เฟือง ตัว ใบสี เฟืองท้ายมันรูด
อ๋อ New Holland จบไปเท่าไหร่ครับคันนี้
อันนี้จบไป400,000ครับ
400,000
95แรงเทอร์โบ
95แรงเทอร์โบ
ด้านหน้าฝาหลัง
ด้านหน้าผ่านหลัง เก็บสีให้ใหม่
เก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน
อ๋อโอเค จบไปที่ 400,000 ครับ New Holland 95 แรงม้า
ก็ นี้จองแล้วรออะไร
อันนี้ก็ติดจอง โอ้รถไถขายดีมากเลยครับ
นี้M5,000ก็จองแล้วรอส่งลูกค้า
อันนี้ก็ติดจอง M5000 เก็บรายละเอียดให้นักคันเลยเก็บสี
เก็บรั่วซึมเก็บ
แล้วก็เปลี่ยนยางให้ด้วย
เปลี่ยนยางใหม่
จบไปเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้จบไปอยู่333,000ครับ
33โอ้ สวยงามเลยครับ
รายละเอียด
นี่ครับเก็บสีให้ทั้งคันเลย
เก็บรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อยฝากล้อ
เก็บ ซีลเก็บรั่วซึม
เก็บรั่วซึม
โอ้โห
ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนยางให้ด้วย4 เส้น
เปลี่ยนยางใหม่สีเส้นหลังคาใหม่
หลังคาใหม่
ด้านหน้าผ่านหลัง
โอ้เหมือนรถใหม่เลย
ครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อย
โอเค อ๋ออันนี้รถเกียวไม่เอาออกแล้วพี่
รถเกี่ยวได้สตาร์ทไฟ
อ๋อไดสตาร์ทพัง
ครับ
อ๋อ คันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่309,000
390,000
ตัว12
ตัวเดิน12เลย
เครื่อง JO8
สักพัฒนา GO8C อันนี้เขาจอดคือถมดินนะครับแล้วก็รถยังเอาออกไม่ได้ เพราะว่าไดสตาร์ทมันพัง สักพัฒนาครับ 390,000ใส่แค่ไดสตาร์ทก็ใช้งานได้เลยนะพี่ อ๋อ
นี้ บ้าน
ช่วงล่างใหญ่มาก12
งานได้เลย
ข้างหลังก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ
วันนี้นิวฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์
เครื่องดีมากคันนี้ แต่ว่าลูกปืนล้อหน้าแตก
อ๋อลูกปืนล้อแตก
พอดีเราใช้ดันดินอยู่นี่แหละ ตัวนี้ ตามสภาพนี้มีใบดันให้ ตัวนี้เอา120,000
คันนี้120,000
ด่วนเลยครับ70แรง
มีใบดันให้70แรงครับ
056 เครื่องยนต์
7056
เครื่องดีมาก
ใช้งานได้เลยนะพี่คันนี้
ใช้งานได้ปกติครับ
แต่ว่าตอนนี้มันลูกปืนล้อมันแตกอ๋อ
ล้อมันแตก
ใส่ล้อคืนก็ใช้งานได้เลย
ครับ
นี่นะ โอเค
ยันมาตัวนี้
อันนี้ยันมา
45แรง
45แรงครับ
ตัวนี้ตัวรถกับใบดันเอา145,000
ตัวรถกับใบดัน
ครับ
145,000
ครับผม ตามสภาพ แต่ก็สตาร์ทติดขับได้
ตัดติดขับได้เลย
ครับ ก็ตัวนี้เป็นแชมป์
อันนี้รถไถแชมป์ครับ
6255
6255
มีด้านหน้าให้
ขับเคลื่อน4ล้อไหมพี่
ครับเป็นสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ
อ๋อขับเคลื่อน4ล้อ
นี้ใช้งานได้ปกติตัวนี้เอาไป ตัวรถกับด้านหน้าเอา160,000พอ
160,000
รุ่นนี้มี2คัน
160,000นะครับ
ครับเครื่องยนต์4สูบ
มีอยู่2คันรุ่นนี้
เป็นเกียร์
ราคาเท่ากันไหมพี่
ชัตเทิลราคาเท่ากันครับ
มีแค่ตัวรถกับใบดันนะครับมีอยู่2คันมาเลือกเอา160,000
ปรับราคาลงไปเอา140,000พอ
เอา140,000ลดอีกครับ140,000
ลดไป20,000เลย
ลด
โปรโมชั่น
มาในช่วงเดือนนี้ลดไปอีก20,000ครับรีบเลย มีอยู่2คันให้เลือกนะครับรุ่นนี้140,000ไปเลย
อันนี้ก็เป็นนากาโน่
นากาโน่
35แรง
35แรงม้าครับ
ตัวเปล่า
อ๋อตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ
สองเท่า ตัวนี้70,000
70,000 บาท ขับได้ไหมพี่
ขับได้ปกติครับ
ขับได้ปกติเลย
ครับ
แต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์ให้ครับ
ใช่ครับ
70,000 บาท
โคโบต้า
แมคโครคูโบต้า
ตัวนี้ใช้งานได้
ใช้งานได้เลยครับ
85,000
85,000
เอาไปไว้ขุดทำไร่ทำสวนหรือว่าไปขุดร่องน้ำมันได้หมดแหละตัวนี้
85,000เป็นเครื่องดีเซลไหมพี่ตัวนี้
เนี่ยช่วงล่างสวยเลย ฮะ
เครื่องดีเซลไหม
เครื่องดีเซลครับ
เครื่องดีเซลนะ นี่นะ
85,000
โอ้สามหรือสี่เนี่ย1 2 3 4มันสี่สูบได้พี่ อิซูซุ เอาใช้งานได้เลยครับคันนี้ ยังไม่หมดครับข้างหลังเหลือเยอะเลย อันนี้เหรอพี่
บอกพร้อมใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
สะพานใส่ร่องล้อ
สะพานอ๋อ
ครับ
ใส่ไอ้บันไดขึ้นเทเลอร์อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
พร้อมกระบอกใช่ไหมตัวนี้
กระบอกพร้อมมีปั๊มให้พร้อม
มีกระบอกมีปั๊มให้ครับ
ครับ
35,000นะครับตัวนี้ เป็นบันไดขึ้นเทเลอร์
ก็ตัวนี้ก็แชมป์อีกตัวหนึ่งแหละ
อ๋อนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะที่
140,000
140,000นะ
ครับ65แรงไอ้55แรง
55แรงม้า
ครับตัวนี้เป็นเกียร์ทับเส้น
นี่ครับแชมป์ตัวนี้มี2คัน มาช่วงโปรโมชั่นก็140,000 บาทเลยครับ
แล้วก็ เกี่ยวตัวนี้ ทั้งเลย
อันนี้ก็รถเกี่ยวครับ ช้างเหล็ก
ตัวนี้เอา 50,000 พอ
ดีแม็ก 50,000 บาท
สาสิบขับได้
สตาร์ทติดขับได้เลย รถเกี่ยวข้าวนะครับคันนี้
คุ้มครับตัวนี้
50,000 บาทครับ ขับได้เลยนะ
เป็นรถอุ้ม
แล้วอุ้มด้วย
อุ้มได้ ประมาณ
อ๋อนี่นะทางอุ้มเขา
500 โลอยู่400-500 โลน่าจะได้อยู่
ช้างเหล็กดีแม็ก
ใครจะเอาไปดัดแปลงทำรถอะไรก็คุ้มครับราคานี้50,000
50,000ครับ
ตรงนี้ก็อะไรฟอร์ดอะไรแยก อันนี้สองเพาน้อย สองเพาก็ล่องห้อย
คันนี้เลยคันนี้นะ
ครับเครื่องหลวม
คันนี้เครื่องรวม
ขายตามสภาพครับ ตัวนี้เอาไป 25,000
25,000
ครับ เครื่องหลวมนะครับย้ำว่าเครื่องหลวม
เครื่องรวม 25,000ครับ
ครับ เป็นโฟวินใช้งานได้ปกตินะ
โอ้โฟวินใช้ได้
เอาไปชุดเครื่องเอา ครับ
โอเค
แล้วก็ตัวนั้น26แรงเหมือนกัน ตามสภาพ ตัวนั้นก็เอาไป 40,000
คันนี้ 40,000แบบนี้เลยเนาะพี่ตามสภาพนี้เลย
ไม่มีล้อนะครับ ใช่ครับ
แต่เครื่องใช้งานได้ไหม
เครื่องหลวมเหมือนกันเหรอตัวนั้น
เครื่องรวมแต่ว่าสตาร์ทติด
ครับ
สตาร์ทติดครับ
ใครอยากได้อะไรก็ มาดูเอาครับมีคานหน้า มี
อันนี้ก็แยกอะไรนะครับ
แยกอะไรทุกชิ้นครับ
L26
26แรง รถตีดิน
ตีดินตีนตะขาบ
ตีดินตีกระขอ ตัวนี้190,000พอ
190,000นี่ครับ190,000
190,000 บาท
ขับได้เลยเนาะพี่
ครับสตาร์ทติดขับได้ปกติ
ขับได้เลยนะ
เป็น เครื่อง240เนี่ย
190,000
เทอร์โบ
เครื่องใหญ่มาก เริ่มเทิมเลย
อันนี้ก็รถเกี่ยว
อันนี้
ตัวนี้ก็คิดไป พร้อมใช้งานตัวนี้ก็เอาไป 350,000 ครับ
คันนี้ 350,000ครับ
เกษตรพัฒนา
รถเกี่ยวเกษตร
ครับผม
พร้อมใช้งานเลย
ครับผมตัวนี้เป็นตัวปลดหนี้
350,000ครับคันนี้
แล้วก็ สไลด์10 ล้อ
อันนี้รถสไลด์
หัวซีรีส์700รถประกอบตัวนี้ 800,000 ครับ
800,000 บาท
ครับ 800,000ใช้งาน
ซีรีส์700ครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
800,000 บาท นี่ครับ
เครื่อง E13C
E13C
ตัวนี้ก็เครื่องอยู่300กว่าแรง
โอ้300กว่าแรงเลยครับ แรงมาก
380 แรงม้า E13C โน่
นี่ครับ รถสไลด์นะคันนี้ ต่อครับยังไม่หมดครับเหลือเยอะ
นี่ก็จะเป็น คนถามหาเยอะครับ บ๊อบแคท
อันไหนพี่คันนี้เหรอ
ใช่ FC ถามหาเยอะมาก
บ๊อบแคท บ๊อบแคท
ตัวนี้
เป็นรถอะไรเป็นรถตักเหรอ
รถตัก
รถตัก
ใช้ในฟาร์มมันจะเป็นรถ กระทัดรัดขนาดเล็ก
อ๋อ
เข้าในพื้นที่แคบแล้วก็เข้าในพื้นที่ที่ มีที่โคลนมีอะไรได้ ตัวนี้
บ๊อบแคท
พร้อมใช้งาน
ตามสภาพ 80,000 บาท
ครับสตาร์ทติดขับได้
สตาร์ทติดขับได้
ครับไม่มีเวลาบิ้ว
อ๋อ เอา 80,000นะครับคันนี้
รวมเลยครับ80,000
รถตัก น้อยๆบ๊อบแคท
บอกแคท บางคนเขาไปใช้ในฟาร์มพวกฟาร์มวัวตักขี้วัวอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
บางคนก็ไปใช้ในไซต์งานพวก ก่อสร้าง
ตอนนี้มันสตาร์ทติดขับได้นะพี่
ขับได้ครับ
ขับได้นะ
บอกแคท แล้วก็
บ๊อบแคท
รถโม่เครื่องพัง
อันนี้รถโม่ครับ อ๋อคันนี้เครื่องพัง
เครื่องพังตัวนี้เอาไป 65,000
65,000ครับ
ครับ 65,000 บาท เครื่องพังแล้ว
4 ล้อ
เป็น4 ล้อ
ประมาณกี่คิวครับตัวนี้พี่
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณคิวครึ่งครับ
คิวครึ่ง
คิวครึ่งหรือ 2 คิวนี่แหละ
นี่ครับ
คิวครึ่งแหละ เครื่องโตโยต้า
คันไม่ใหญ่มากครับคันนี้ เป็น4ล้อนะ แต่ว่าเครื่องพัง
แล้วก็รถเกี่ยว
อันนี้รถเกียว
DC1
DC
35 แรง
35แรง
เก่านอก
รถเกียวเก่านอกครับ
ตัวนี้เอาไป 65,000
65,000
ใช้งานได้
65,000นะครับ ใช้งานได้เกี่ยวได้นะพี่
ครับใช้งานได้ปกติเลยนี้ 65,000
โอ้คันนี้เกี่ยวได้เลยนะครับ
เอา 60,000 พอ
60,000 บาท
ผมจำง่ายดี
ลดอีก นี่ครับ60,000นะพร้อมเกี่ยวข้าวเลย
ก็ตัวนี้ อินทิกิ TL
อิเซกิ
9
TL29 อ๋ออันนี้อิเซกินะครับ
นี้เอาไป 85,000
85,000
ตัวรถกับใบดัน ไม่มีคานหลัง
ตัวรถใบดันนะ มีใบให้ไหมพี่ตัวนี้
มีใบด้านหน้าให้ครับ
มีใบนะครับ
ตัวนี้ติดจองแล้ว
คันนี้ติดจอง L45 ราคามันเท่าไหร่ครับ
ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานอยู่ 200,000 ครับ
200,000 บาท
ครับ
L45 นะ เช็คอะไรบ้างพี่ตัวนี้เช็คให้
เก็บรั่วซึมให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลว
เก็บรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ครับ ข้าวสีเดิมครับ
อ๋อลูกค้าเอาสีเดิม ถ้าจะบิวสีด้วยก็คุยกันนะครับ
ก็คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ อันนี้ก็จบไปที่200,000นะครับ L45
อันนี้89แรงยังไม่ไปสักทีเลยครับ
คันนี้ก็อยู่นานมากไป19แรง
แสนเดียว
100,000 บาท
ขาย
นี่ครับ
นี่ก็ เกี่ยวเล็ก เตานอก
รถเกี่ยวเก่านอก
ตัวนี้มัน28แรงคูต้า ตัวนี้เอาไป 35,000
35,000ขับได้ไหมพี่
ขับได้ครับ
ขับได้นะ 35,000ครับ
นี่ก็จะเป็นรถโม่
อันนี้รถโม่
รถ เขาเรียกว่ารถอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่า dumper โม่
อ๋อ
dumper ติดโม่ ตัวนี้เอา 40,000
40,000 บาท
ครับเอาเครื่องใส่ใช้งานได้เลย
เครื่องไอ้นั่นหรือเปล่าพี่แต๊กๆอ่ะ
เครื่องแต่เราอ่ะเครื่องสูบเดียวครับ
อ๋อ โม่อะไรก็ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ครับ
40,000
ครับก็ทำมาดีนะมีปั๊มยกด้วย
ไม่รวมเครื่องเราไปยกเครื่องใส่เอง
มีปั๊มให้ ใช่40,000 บาท
อ๋อนี่ครับ
ใช่
สายพานปั่น
รถเกี่ยว DC60
อันนี้เหรอพี่คันนี้
ครับ2 คัน
สองคันเลย
มีทั้งหมด3 คันหรือ4 คันนี่แหละอยู่ข้างหน้าด้วย เอาคันละ110,000
101,000 110,000
ครับผม
อ๋อ
ราคาพิเศษเลย
DC60 นะครับ มีอยู่ 4คัน
ราคา มี4 คันครับ
มี4คันคันละ110,000 บาท
ครับ
นะมาเลือกดูครับ
ด่วนนะครับ โปรโมชั่น
ราคานี้ด่วนๆเลย DC60 นะครับ มี4คัน
อันนี้ติดจองละ